เติมอันนี้ได้ไหมได้อย่างนี้ได้หมดอย่างนี้ได้หมด อย่างนี้ได้หมดเห็นไหม move ได้หรือ หรือจะหรือจะเล็กกว่านี้นิดนึงใช่ป่ะ หรือเล็กกว่านี้นิดนึง แล้วก็ทำการ copy ไปเห็นไหม
อืม
copy ไป แล้วก็ลงมา เห็นไหมนี่คือการนี่คือคุณสมบัติพิเศษของโปรแกรมพวกนี้ที่จะทำขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมสวยงามได้ I love you ทำเพจทำอะไรส่งให้ตาม Facebook ทำได้หมดมันจีบสาวเนี่ยโอ้โหใช้ Word มาจีบสาวไม่ได้ไม่ทัน
โอ้โหเชอจัดอะ
ไม่ทันแล้วนะใช่ไหม้
โอ
หรือว่าฉันรักเธอค่อนข้างจะจะดีหน่อยใช่ไหม
เคี้ยวหมากนั่งอยู่
ลูกเล่นที่ดีหน่อยหรือว่าเราสร้างเราสร้างเป็นแพลตฟอร์มของอาจจะเป็นรูปอะไรต่างๆใช่ไหม เห็นไหมเราสร้างแพลตฟอร์มสามรูปอ่าอะไรหัวใจอะไรเงี้ยใช่ไหมรูปหัวใจ อ่า เราจะสร้างเป็นรูปอะไรสักอย่างรูปหัวใจปุ๊บเนี่ยใช่ไหมอ่า อ่าอย่างนั้น ดังนั้นเราก็สมมติอันนี้นะนี่อ่า อ่า ก็แล้วแต่เราสมมติไอพี่ทำคร่าวๆนะฉะนั้นฉะนั้นเราสร้างเป็นรูปหัวใจมาปุ๊บใช่ไหมเราก็วางมาปุ๊บเนี่ยแล้วจะเอาตัวเนี้ยอยู่ในรูปของรูปแบบของรูปหัวใจ ใช่ไหม ฉะนั้น ตรงนี้ก็มีการรวมก่อนกรุ๊ป กรุ๊ปก่อนให้ดูว่า คุณสมบัติพิเศษของมันคืออะไรใช่ไหมเราคลิกปุ๊บแล้วก็ไปทิ้งไปเลือกเห็นไหมมันจะมีคำสั่งต่างๆที่เราเสร็จเราเล่นไปบ่อยๆก็จะชินเห็นไหมตัวนี้จะออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วเห็นไหม